สำหรับปฏิบัติการแรกของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเตรียมอาหารก่อน ซึ่งเช้านี้เนี่ยจะให้เตรียมอาหารกันคนละ2สูตรนะครับ สูตรที่1จะเป็น KC 2020 นะครับ ที่เติมฮอร์โมน BA เมื่อเช้าเราพูดไปแล้วนะ BA อยู่ในกลุ่มของไซโตไคนินนะครับ ความเข้มข้น 2 มิลลิกรัมต่อลิตร สูตรนี้เนี่ยจะใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชทั่วๆไปได้ นะครับ กับอีกสูตรหนึ่งจะเป็น3/5 KC นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ฮอร์โมน อันนี้จะใช้ในการเพาะเลี้ยงเมล็ดกล้วยไม้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเตรียมด้วยกัน2สูตร สูตรละ1ลิตรนะสูตรแรกก่อนนะครับ สูตรแรกคือ KC บวกกับ BA 2 มิลลิกรัมต่อลิตรเนี่ย วิธีเตรียมก็คือเดี๋ยวเราเอาบีกเกอร์ในตะกร้าเห็นบีกเกอร์ไหมครับ บีกเกอร์1ลิตร เดี๋ยวเราเอาบีกเกอร์มานะครับ แล้วก็ใส่น้ำสะอาดก็คือน้ำประปาที่ซิงค์ได้เลยนะครับ ลงไปประมาณ300มิลลิลิตร ครับ แล้วเราจะเติมสต๊อกของอาหาร ABC เนี่ยนะครับ ลงไปอย่างละ5มิลลิลิตร เตรียมมาให้ที่ข้างหน้านี้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราใช้ syringe เนี่ยดูด อย่างละ5มิลลิลิตรครับ ข้อควรระวังคือ syringe เนี่ยอย่าใช้ปนกัน เนาะใช้อันไหนอันนั้นนะครับ เวลาใช้เสร็จก็ล้างเลย นะครับถ้าเอาไปใช้ที่บ้านนะ ส่วนอาหาร ABC เนี่ยนะครับ ถ้าเทออกมาแล้วเหลือ ใช้เหลือนะครับ แนะนำว่าห้ามเทคืนกลับใส่ขวดละ เพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะปนเปื้อนจากไอตัว syringe ตัวนี้ นะครับ ถ้าเราเอาเทกลับเข้าไปมันอาจจะเกิดทำให้ไอ้ที่เหลือในขวดเนี่ยมันปนเปื้อนไปหมด เพราะฉะนั้นเทออกมาแค่เท่าที่จะใช้ ถ้าเหลือเล็กๆน้อยๆเอาไปรดต้นไม้ได้เลย นะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยที่ดีมากถ้าเอาไปรดใส่ต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวโตเร็วมาก ก็ดูดลงไปอย่างละ5มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ใส่ฮอร์โมน BA นะครับ BA เราเตรียมไว้ให้แล้วตรงนี้นะ BA ในสูตรบอกใช้2มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ในสต็อกที่เราเตรียมไว้เนี่ยความเข้มข้นคือ1มิลลิกรัมต่อ10มิลลิลิตร นะครับ แต่เราต้องการ2มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นเราก็จะดูดจากสต็อกเข้าไป20มิลลิลิตร เนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปอีก2ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะใช้เป็นไหมเอ่ย ใช้เป็นนะ ตักให้พูนก่อนเนาะ แล้วก็เอาที่ปาดปาดให้เรียบ นะครับ2ช้อนโต๊ะจะได้เท่ากับ30กรัม ทั้งหมดใส่ลงไปในบีกเกอร์นี้ แล้วก็คนจนกระทั่งน้ำตาลมันละลายหมดนะครับ จากนั้นค่อยเติมน้ำสะอาดลงไปให้ครบ 1,000 มิลลิลิตร นะแล้วปรับ pH ให้ได้ 5.7 นะครับ โดยใช้ ตัวนี้วัด นะครับ ใช้ pH meter วัด เอาตรงส่วนหัวเนี่ย จุ่มลงไปในอาหารเนาะ แล้วก็อ่านตัวเลขตรงนี้ นะครับ เราต้องการ 5.7 แต่ถ้าหากว่ามันต่ำกว่า 5.7 เราจะปรับขึ้นโดยการเติมด่าง คือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ครับ แต่ถ้ามันสูงกว่า 5.7 เราจะลดมันลงโดยการเติมกรดกับด่างจะวางไว้ให้ตรงนี้แล้ว ครับ พอปรับได้ 5.7 แล้วนะครับ ให้ย้ายจากบีกเกอร์ใส่ลงในหม้อต้มแทนในตะกร้าจะมีหม้อต้มให้อยู่แล้ว ครับแล้วก็เติมผงวุ้นลงไปอีก 2 ช้อนชา ครับ วุ้นเนี่ยจะเป็นวุ้นทำขนมก็ได้ นะฮะหรือถ้าอีกหน่อยเราจะทำจริงๆจังๆแล้วเนี่ยอาจจะซื้อวุ้นที่มันเป็นเกรดสำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็ได้ ซึ่งราคามันแทบจะไม่ต่างกันเลย แล้วก็นำไปต้ม อย่างที่บอกคือระหว่างที่ต้มเนี่ยต้มไปก็ควรจะต้องหมั่นคนไปด้วย เนาะถ้าไม่คนก็จะไหม้ตรงก้นหม้อแล้ววุ้นมันก็จะละลายหลังจากที่น้ำเริ่มเดือดไปแล้ว สังเกตน้ำเดือดเป็นอย่างแรก พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บก็ทำอย่างที่บอกก็คือเอาแท่งแก้วจุ่มลงไปแล้วก็เช็ค กับแสงว่าแท่งแก้วมันเรียบหมดหรือยัง ถ้าวุ้นละลายดีหมดแล้วเรายกลงมาจากเตา เนาะแล้วก็รอให้อุณหภูมิมันลดลงเหลือต่ำกว่า 60 องศานะครับ เราอาจจะใช้วิธีการเอาหม้อเนี่ย แช่ลงไปในกระมังที่ใส่น้ำอยู่ก็ได้ มันก็จะเย็นเร็วขึ้น เรามีกระมังไว้ให้แล้ว หรือ ห้องนี้มันเป็นห้องแอร์อยู่แล้ว ถ้าตั้งทิ้งไว้เฉยๆก็ค่อนข้างที่จะอุณหภูมิลงเร็วอยู่แล้ว พอได้ต่ำกว่า 60 องศา ใส่เอเตอร์ลงไป 0.5 มิลลิลิตรนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อเนาะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็เทใส่ภาชนะนะครับ วันนี้เราจะใช้แก้วพลาสติกขนาด 3 ออนซ์ มีไว้ให้ในตะกร้าเรียบร้อยแล้ว 1 แพ็คจะมีอยู่ 50 ใบ นะครับ อาหาร 1 ลิตรควรจะเทให้ได้ 50 ใบพอดี เทลงไปประมาณเศษ1/3ของแก้ว ครับ พอเทเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝา ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง นั่นคือเราทำให้เสร็จก่อนทานข้าว นะครับ ทานข้าวเสร็จกลับมามันก็จะใช้ได้พอดี นะ อันนี้คือสูตรแรก ส่วนสูตรที่2นะครับทำคล้ายๆกันเลย KC 3/5 นะครับ วิธีการก็เหมือนกันคือเอาบีกเกอร์มาใส่น้ำ 300 ml แล้วก็ลดปริมาณของสต็อก ABC จาก 5 เหลือแค่ 3 นะครับ ใส่ลงไปอย่างละ 3 3 3 ใส่น้ำตาลลงไป 5 ช้อนชา ถ้าเป็นสูตรแรกจะเป็น 2 ช้อนโต๊ะเนาะ อันนี้จะเป็น 5 ช้อนชานะครับ 5 ช้อนชามันจะประมาณ 20 กรัม อย่างที่บอกว่ากล้วยไม้ไม่ชอบน้ำตาลเยอะ คนให้ละลายจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนที่2เหมือนกันเลย นะฮะทุกอย่างทำซ้ำเหมือนเดิม แต่ว่า pH นะครับ ถ้าเป็นของกล้วยไม้เนี่ย pH มันจะแค่ 4.9 นะ อันนี้เป็น 4.9 นะครับ ทำ2สูตร เสร็จแล้วเราจะเตรียมน้ำในการฟอกฆ่าเชื้อตอนบ่าย วิธีการเตรียม เราเอาน้ำใส่บีกเกอร์นะครับ 1 ลิตร แล้วก็ใส่ไฮเตอร์ลงไป 0.5 มิลลิลิตร คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราจะเทใส่ขวด 8 ออนซ์ก็คือขวดแก้วขนาดใหญ่ครับ 90 ml 2 ขวด 100 ml อีก 7 ขวด แล้วก็ปิดฝาตั้งทิ้งไว้อย่างน้อย 1 ชั่วโมง เพื่อที่เราจะได้ใช้ในช่วงบ่ายวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เช้า 2 วัน โอเคนะครับ งานช่วงเช้าก็จะมีประมาณเนี้ย 3 อย่าง